นักดำน้ำที่มีภาวะสายตายาว มักจะต้องเผชิญกับความยุ่งยากกับการใช้หน้ากากดำน้ำเพราะต้องใช้หน้ากากดำน้ำแบบกระจก2ชั้น เพื่อแก้ปัญหานี้จึงมีสตาร์ทอัพหัวใส คิดค้นแว่นตาดำน้ำที่ช่วยให้ผู้ที่สายตายาว สามารถชื่นชมโลกใต้ทะเลได้อย่างชัดเจนเต็มตาขึ้นครับ โดยผลงานนี้เป็นของบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ชื่อว่า Sea Deep Diving Optics ที่ได้เปิดตัวแว่นตา Sea Deep ซึ่งเป็นแว่นตาสำหรับการใช้งานใต้น้ำโดยเฉพาะครับสำหรับสเปคของแว่น Sea Deep นั้น ตัวแว่นมีการเคลือบเลนส์ด้วยโพลีคาร์บอเนตป้องกันรอยขีดข่วน และมีกำลังขยายอยู่ที่+1 +1.5 +2.0 และ +2.5 ครับ ซึ่งเลนส์เหล่านี้จะถูกเชื่อมเข้าด้วยกันกับตัวยึดโลหะที่ยึดกับสายรัดศีรษะครับ การใช้งานแว่นตา Sea Deep เบื้องต้น เริ่มจากการสวมแว่นทับบนหน้ากากดำน้ำและรัดให้เข้าที่ด้วยสายรัดศีรษะแบบยาง ขณะที่แผ่นซิลิโคนที่ยึดเกาะที่ด้านหลังจะช่วยป้องกันไม่ให้แว่นตาลื่นหลุดออกมาจากหน้ากากขณะดำน้ำนั่นเองครับ ผู้ใช้ยังสามารถปรับเลื่อนระยะองศาการติดตั้งแว่นบนหน้ากากได้ตามสถานการณ์ โดยตัวแว่นไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ด้านล่าง ขณะที่สายตาก้มต่ำเสมอไป โดยปัจจุบันบริษัทได้เปิดให้ผู้ที่สนใจ สามารถระดมทุนการผลิตผ่านเว็บไซต์ Indiegogo ในราคาระดมทุนเบื้องต้นต่อชิ้นอยู่ที่ 75 ดอลลาร์ หรือราว 2,600 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานครับ และหากทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดการ บริษัทก็จะเริ่มจัดส่งให้ผู้สั่งซื้อตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับนักดำน้ำที่มีปัญหาสายตายาว เพราะจะช่วยลดความยุ่งยากในการหยิบจับหรือว่าสลับเปลี่ยนแว่น ทั้งยังเพิ่มทัศนวิสัยใต้น้ำเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำน้ำเป็นอย่างยิ่งครับ